ท่านที่สนใจใฝ่ธรรม ท่านผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศล คนเรามีจริตมีนิสัยแตกต่างกันไป จะให้ชอบเหมือนกันก็คงเป็นไปไม่ได้ บางท่านบางคนก็จิตใจใฝ่ในบุญในกุศล ให้ทานรักษาศีลอยู่สม่ำเสมอ บางท่านบางคนก็ไม่สนใจ ใฝ่ธรรม ไม่เคยให้ทานไม่เคยรักษาศีล ใช้ชีวิตผ่านไปในแต่ละวันกับ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ อันนี้ก็ไม่เป็นไรกรรมใครก็กรรมมัน ส่วนมากคนเราถ้ามีบุญเก่าสั่งสมมา อย่างเช่นคนที่สนใจใฝ่ธรรม ก็แสดงว่าชาติก่อน เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรม จึงได้มาเจอคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็นับว่าเป็นวาสนาของเรา บางท่านบางคนเจอความทุกข์ก็ไม่เห็นธรรม เอาสิ่งอื่น มาคลายทุกข์ มาบำบัดความทุกข์ก็ไม่หาย ฉะนั้นควรเอาธรรมะไปประพฤติปฏิบัติ สอนจิตสอนใจ ละวาง วันละนิดวันละหน่อย สักวันก็ จะดีไปเองจิตใจก็จะดีไปเอง วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบาย เดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้าเดี๋ยวต้องลา จากโลกนี้ รีบเร่ง ทำแต่ความดี อย่ารอรี ว่าเดี๋ยวทำ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเช้าสายบ่ายเย็น ชีวิตคนเราก็หมุนเวียนไปสู่ความแก่ความชราความพลัดพรากความสูญเสียความเป็นไปต่างๆก็จะมีเกิดขึ้นแก่ชีวิตเรา ฉะนั้น แต่ละ ย่างก้าวของชีวิต ควร เดินไปด้วยความมีสติ อย่าประมาท อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไม่เกิดประโยชน์อะไร ทุกๆนาทีมีค่ามหาศาล เวลาผ่านล่วงลับไม่กลับหลัง เวลาถอนกร่อนชีวิตอนิจจัง อย่านอนนั่งนิ่งเฉย เลยผ่านไป ควรคำนึงถึงเวลาค่าชีวิต อย่าหลงผิดปล่อยเวลาพาถลาย ค่าของคนร่นถอยน้อยตามวัย มีสิ่งใดเป็นประโยชน์โปรดรีบทำ อะไรที่เป็นประโยชน์ก็คุณงามความดีทั้งหลาย ที่เราควรรีบเร่งสร้างไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลสวดมนต์ภาวนา มีเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนมนุษย์ นั่นคือความดี ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายไม่ทำลายใคร นั่นคือความดีแต่ถ้าปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยที่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย นั่นเรียกว่าคนที่ประมาท ประมาทในชีวิตประมาทในวัย ประมาทในเวลา บางครั้งเราจะเจอเรื่องท้อแท้ผิดหวัง ก็อย่าพึ่งไปยอมแพ้ อดทนเอาเจออะไรก็อดทนเอา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป สุขก็ผ่านไป ทุกข์ก็ผ่านไป ไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนไม่มีงานเลี้ยงไหนที่ไม่เคยเลิกรา เจอก็เพื่อรอวันจาก ได้ก็เพื่อรอเวลาเสีย มีก็เพื่อรอเวลาหมด รักตัวเองให้มากๆมีความสุขกับชีวิตในทุกวัน อย่าไปยึดติดกับคนที่เคยทำให้เราผิดหวัง มันก็เป็นแค่ช่วงหนึ่งในชีวิตที่เขาเข้ามาให้เราชดใช้เวรกรรม พอหมดเวรหมดกรรมกันแล้วก็ ต่างแยกย้ายกันไป ก็เหลือแต่ความทรงจำเก่าๆความทรงจำที่ดีคิดแล้วก็มีความสุขถ้าความทรงจำร้ายๆคิดแล้วก็เกิดความทุกข์ตามมา ฉะนั้นอดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้ง คุณความดีมีหรือยัง ปัจจุบันจึงสำคัญ อย่ามัวโหยหาอะไรกับอดีตอย่าเสียใจกับอดีต อย่ากังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อะไรที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป ยอมรับความจริงแล้วก็ปลงปล่อยวางให้อภัยซึ่งกันและกันจบ อย่าก่อเวร ก่อภัยขึ้นมาอีกเลย จบคือจบ อย่านำมาคิดอีกส่วนมากคนเรามันห้ามความคิดไม่ได้ คิดนี่คิดนู่นคิดถึงอดีตบ้างอนาคตบ้าง เราห้ามความคิดไม่ได้แต่เราสามารถรู้ความคิดได้ โดยที่ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นไม่แบกไม่หามความคิดนั้น ก็สักแต่ว่าของเกิดเกิดดับดับคิดแล้วก็ดับ เรื่องเก่าไปเรื่องใหม่มา วกวนเวียนวน เดี๋ยวโกรธ เดี๋ยวเกลียด เดี๋ยวดีใจ เดี๋ยวเสียใจ มันเป็นอย่างนั้นใจคนเรา เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ เกิดเกิดดับดับ ก่อนหลับตาลงนอน ก็มีสติอยู่กับปัจจุบัน ดูลมหายใจเข้าออก หรือไม่ก็บริกรรมอะไรสักอย่าง ดีกว่าปล่อยใจเผลอเรอไปอดีต ส่งใจไปในอนาคต ก็กลายเป็นความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ฉะนั้นก็รู้จักหางานให้ใจทำ นั่นก็คือบริกรรมอะไรก็ได้ ใจก็จะเกิดความสงบ ใหม่ๆ ก็อาจจะฝืน ต่อไปก็จะกลายเป็นความเคยชิน ขอความสุขกายสบายใจจงบังเกิดมีแด่ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟัง บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม